ฝั่งโน้นชนกันไม่รู้มีเจ็บเปล่าไม่รู้
ฝั่งนู้นก็ชนด้วยพี่
ชน
เมื่อกี้นะ
ปิกอัพกันรถเครื่อง
อ๋อจะบอกนะว่ามีการฝ่าไฟแดงอ่ะ
ฝั่งนู้นอยู่เลนเลนนู้น
อ๋อ อ๋อครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมแฟนเพจบอกเหตุเมืองแกลงนะฮะ ตอนนี้แอดมินนะครับผมรายงานสดนะครับผมอยู่ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงหนองกันเกาเลยนะครับผม บริเวณสี่แยกไฟแดงหนองกันเกานะฮะ นี่นะครับผมมีนะฮะอุบัติเหตุนะครับผมเกิดขึ้นนะฮะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับรถยนต์นะครับเฉี่ยวชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
เยอะเลยไปแล้ว
นะครับ
ไอ้ไอ้เก็บอะไรเนี่ยไอ้ขวด เก็บเข้าข้างเลย
มี รู้สึกจะชนกันสองด้านใช่ไหม ชนสองด้านเนาะ
แต่ฝั่งนู้นนะคงจะไปแล้ว
อ๋อครับ เป็นสองเหตุหรือว่าเหตุเดียวพี่ที่มาตรงเนี้ย
คนละเหตุ
อ๋อเป็นคนละเหตุพร้อมกันเลยเหรอ อ๋อ
เหตุนี้เกิดก่อนนะเสียงเดียวไปเยอะฝั่งนู้น
อ๋อแต่น่าจะไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
อ๋อนี่นะครับระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามานะฮะสำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามานะครับผมเดี๋ยวแชร์กับแอดมินด้วยนะฮะ แชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับเพราะว่าอ่าผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับยังอยู่ บนพื้นผิวการจราจรอยู่บริเวณขอบทางตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม อาอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับกำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะฮะเบื้องต้นมีอาการเจ็บหน้าอกนะครับสำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะฮะเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ มีเหตุนะซ้ำซ้อนกันนะครับผมถึงสองเหตุนะครับเหตุซ้ำซ้อนกันสองเหตุนะครับเพราะว่าเหตุนะฮะอ่า เหตุแรกนะฮะเป็นเหตุเป็นเหตุรถจักรยานยนต์นะครับ ชนเข้ากับรถยนต์นะครับอยู่ตรงที่เนี่ยแอดมินนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับมีผู้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับอันนี้เป็นบริเวณขาเข้าอำเภอแกลงนะครับส่วนอีกหนึ่งเหตุนะฮะแฟนเพจ นี่นะครับอยู่ตรงบริเวณขาออกอำเภอแกลงนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นรถอะไรเนาะตอนนี้ ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะครับผม ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว นะฮะ ระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะฮะในการใช้รถใช้ถนนนะครับระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนขณะนี้ด้วย นะครับผม ตอนนี้นะครับรถของอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับจอดเปิดไฟให้สัญญาณอยู่นะครับนี่นะฮะจะเห็นอยู่ตรงบริเวณทางถนนสายสามสี่สี่บ้านบึงแกลงนะครับเดี๋ยวพูดย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะเป็นอุบัติเหตุนะครับอยู่ตรงช่วงบริเวณนะครับถนนสายสามสี่สี่บ้านบึงแกลงนะฮะตรงสี่แยกเลยนะครับผมตรงสี่แยกเลยนะฮะเป็นขาเข้าอำเภอแกลงตรงนี้เป็นแยกไฟแดงหนองกันเกลา นะครับเป็นแยกไฟแดงหนองกันเกลานะมีสองเหตุนะอีกเหตุหนึ่งอยู่ตรงขาออกอำเภอแกลงแต่ว่าไม่เจอรถแล้วนะครับผมน่าจะไปแล้วนะฮะ มีสองเหตุนะฮะ นี่นะครับมีรถของอาสากู้ภัย นะครับ จอดเปิดไฟให้สัญญาณอยู่นะฮะเห็นไหมฮะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ อยู่ตรง มีรถชนที่กระแสบนอีกนะฮะมีรถชนที่กระแสบนอีกนะฮะ
ไปกระแสบนอีก
ไฟแดงแสบนน่ะ
นี่นะครับผม ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วย
ชนไฟแดงกระแสบน
นะครับผม มีอีกหนึ่งเคสนะฮะมีอีกหนึ่งเคสนะครับไฟแดงนะฮะแยกไฟแดงกระแสบนนะครับมีอีกหนึ่งเคสนะฮะ ระมัดระวังด้วยนะฮะสำหรับผู้รับบาดเจ็บนะ น่าจะไม่ใช่คนไทยนะครับน่าจะไม่ใช่คนไทยสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะฮะหรือแบบไหนอย่างไรนะฮะแอดมินยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับตอนนี้ทางอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับกำลังให้การ ปฐมพยาบาลนะครับกำลังให้การปฐมพยาบาลคนเจ็บอยู่นะครับ ก็เบื้องต้นนะฮะ มีเจ้าที่อาสากู้ภัยนะครับผมอ่า มาประกาศนะครับให้ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนนะครับตอนนี้ต้องเลี่ยง ต้องเบี่ยงไปทางเลนขวานะครับสำหรับรถที่มุ่งหน้าเข้าอำเภอแกลงนะครับ ต้องเบี่ยงไปทางเลนขวานะครับสวัสดีฮะ นี่นะฮะเมื่อกี้เนี่ยได้ได้รับแจ้งเนาะยังไม่ทราบว่าเป็น แยกไหนกันแน่นะครับยังไม่ทราบว่าเป็นแยกไหนกันแน่นะน่าจะเป็นแยกกระแสบนหรือเปล่านะครับผมเมื่อกี้ได้รับแจ้งเหตุมาอีกหนึ่งเหตุนะฮะ เป็นรถยนต์ชนเข้ากับสิบล้อนะครับผมเดี๋ยวแอดมินนะฮะเดี๋ยวจะตามไป ดูนะครับก็เดี๋ยวมาประชาสัมพันธ์ตรงเหตุนี้ก่อนนะครับผมว่า นะฮะให้ระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับสังเกตสัญญาณไฟนะครับจากทาง อ่าเจ้าหน้าที่นะฮะนี่นะฮะสังเกตสัญญาณไฟนะครับผมใช้รถใช้ถนนนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะครับสำหรับใครที่มุ่งหน้าเข้าอำเภอแกลง นะครับสำหรับใครที่มุ่งหน้าเข้าอำเภอแกลงนะครับตีรถเข้าเลนขวาเลยนะครับผม ตีรถเข้าเลนขวาอ้าว ยังมีรถฝ่าไฟแดงนะครับผม นี่นะฮะ ไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับผม เห็นสัญญาณไฟนะฮะต้องหยุด นะครับ แล้วมันมีอุบัติเหตุอยู่ด้วยนะครับผมมันมีอุบัติเหตุอยู่ด้วย นะครับ ปฏิบัติตามกฎจราจรนิดนึงนะฮะ โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยนะครับเมื่อกี้นี้นะฮะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นการกระทำที่นะไม่ดีนะครับส่งผลให้ผู้อื่นนะครับอาจจะได้รับอันตรายไปด้วยนะครับผม ส่งผลให้ผู้อื่นอาจจะได้รับอันตรายไปด้วยนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรนะฮะสำหรับการใช้รถใช้ถนนนะครับผม อ่ะนี่นะครับเตรียมเคลื่อนย้ายผู้รับบาดเจ็บนะครับผมนำส่งโรงพยาบาลแกลงต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะ อ่ะเคลียร์ตรงช่วงบริเวณตรงจุดนี้นะครับเพื่อเคลียร์การจราจรให้เป็นปกติ นะครับผม ยังไงก็นะขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ปลอดภัยนะครับขอให้ผู้รับบาดเจ็บปลอดภัยด้วยนะฮะเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายนะครับเบื้องต้นเป็นชายหนึ่งรายเป็นอุบัติเหตุนะฮะรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนเข้ากับรถยนต์นะครับทางญาติน่าจะอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วล่ะ นะฮะทางญาติน่าจะอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วเดี๋ยวผิดถูกอย่างไรนะฮะเดี๋ยวให้ไป นะไปตกลงกันนะที่โรงพัก นะครับเดี๋ยวจะเคลียร์การจราจรออกนะครับผมเพื่อทำให้การจราจรกลับสู่สภาวะปกติต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นนะฮะ ก็ขอให้นะผู้รับบาดเจ็บนะครับผม ปลอดภัยนะครับขอให้ผู้รับบาดเจ็บปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะเป็นสี่แยกไฟแดงหนองกันเกานะครับถนนสายสามสี่สี่บ้านบึงแกลงนะครับขาเข้าอำเภอแกลง นะครับผมขาเข้าอำเภอแกลงนะฮะรถจักรยานยนต์นะครับ ยังอยู่บนพื้นผิวจราจรตอนนี้กำลังนำตัวผู้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลแกลงนะครับขอให้ ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยด้วยนะครับขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวแอดมินนะเดี๋ยวแอดมินนะครับต้องขอตัวนะครับไปดูอีกหนึ่งเคสก่อนนะครับตรงสี่แยกไฟแดงกระแสบนนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเคสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางอาสากู้ภัยพุทธศาสตร์นะครับขอบคุณอาสาทางหลวงนะครับตำรวจทางหลวงนะ นะครับมาจอดรถเปิดไฟให้สัญญาณนะครับขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะครับ ขอบคุณทุกอ่าเจ้าหน้าที่ ทุกหน่วยนะครับทุกนายนะครับอาสาทุกนายนะครับที่ให้การช่วยเหลือผู้รับบาดเจ็บขณะนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยนะฮะที่นำรถมาจอดเปิดไฟให้สัญญาณด้วยนะครับผม อ่าขอบคุณแฟนเพจนะครับบอกเหตุเมืองแกลงนะครับทุกท่านที่มาช่วยกัน รับชมไลฟ์สดกดไลค์กดแชร์นะครับอุบัติเหตุในวันนี้นะฮะแอดมินต้องขอจบการรายงานสดไปเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวแอดมินจะต้องไปดูที่สี่แยกไฟแดงกระแสบนต่อนะครับว่าเกิดเหตุการณ์แบบไหนอย่างไรนะครับผมสวัสดีครับ